กราบสวัสดีครับ พี่ๆ คนไทยทุกคนนะครับ และคนที่อยู่ต่างประเทศที่มาอยู่เชียงรายนะครับ ขอกราบสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมาให้กำลังใจนะครับ ที่น้ำท่วมนะครับ ที่จังหวัดเชียงรายนะครับ พี่ๆ ทุกคนครับ ขอส่งแรงใจ แล้วก็ให้พี่น้องปลอดภัยทุกคนนะครับ ผมก็รักประเทศไทยนะครับ รักที่ทำให้มีอยู่มีกิน ถึงผมจะไม่ได้ช่วยอะไรได้นะครับพี่ๆ ก็ผมก็เป็นต่างด้าวที่มาทำงานในไทยนะครับพี่ๆ ก็ฝากส่งกำลังใจให้พี่น้องชาวเชียงรายนะครับ และทั่วประเทศนะครับที่น้ำท่วมนะครับ ขอให้อยู่รอดปลอดภัยนะครับ ขอให้กลับมามีความสุขเหมือนเดิมนะครับพี่ๆ ครับ ถึงผมจะไม่ได้ช่วยอะไรมาก แต่ผมก็อยาก <coughs> บอกในคลิปนี้ว่า อยากเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวเชียงรายทุกคนและทั่วประเทศนะครับ ขอให้หลุดพ้นจากประสบภัยน้ำท่วมนะครับ ผมเห็นอยู่คลิปหนึ่งนะครับ ที่แม่ลูกร้องให้คนไปช่วยนะครับ ขอให้ปลอดภัยนะครับ ขอให้กลับมามีความสุขเหมือนเดิมนะครับ ขอส่งกำลังใจไปให้นะครับ แล้วก็เห็นหลายๆ อย่าง ดูข่าวเห็นทุกอย่างนะครับ ก็อยากจะส่งแรงอกแรงใจไปให้พี่ๆ ทุกคน ขอให้พี่ๆ ทุกคนกลับมาจากประสบภัยน้ำท่วมอย่างปลอดภัยนะครับ ถึงจะไม่ได้ช่วยอะไร แต่ก็อยากให้กำลังใจนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ออกมาทำคลิปแบบนี้นะครับ ก็ไม่ได้ต้องการอะไรครับ แค่ต้องการส่งกำลังใจไปให้พี่ๆ น้องๆ นะครับ ผมก็ช่วย อะไรไม่ได้หรอกครับ แต่ว่า <coughs> อยากให้พี่ๆ น้องๆ ทุกคนมีกำลังใจนะครับ ขอให้พี่ๆ ทุกคนปลอดภัยนะครับ และก็กลับมาอยู่มีความสุขเหมือนเดิมนะครับ <coughs> ไม่ว่าประเทศลาวหรือประเทศไทย ก็เป็นพี่น้องกันนะครับ ขอส่งแรงมุกแรงใจไปให้พี่น้องชาวเชียงรายนะครับ ที่อุประสบภัยตอนนี้ครับ <coughs> ขอให้น้ำลงเร็วๆ นะครับ แล้วก็จะติดตามข่าวไปเรื่อยๆ นะครับ ว่าพี่ๆ น้องๆ ที่เป็นนักเรียน ว่าจะกลับมาเรียนเหมือนเดิม ขอให้กลับมาเรียนอย่างมีความสุขเหมือนเดิมนะครับ พี่น้องชาวเชียงรายนะครับ <coughs> ขอบคุณ ถ้าผมไม่มีประเทศไทย ผมก็ไม่รู้ว่าจะมีอยู่มีกินหรือเปล่านะครับ นี่แหละคือกำลังใจที่อยากออกมาให้กำลังใจนะครับ ถึงผมจะไม่ได้ช่วยอะไรได้ แต่ผมก็เป็นกำลังใจให้นะครับ เพราะว่าบ้านผมก็เคยน้ำท่วมเหมือนกันนะครับ ที่เมืองโขงนะครับ ประเทศลาว น้ำก็ท่วมเหมือนกันครับ ก็บางคนก็ทุกข์ยาก แต่ว่าก็ช่วยๆ กัน ที่บ้านผม ผมก็เคยเหมือนกัน ขอให้พี่น้องชาวเชียงรายนะครับ ขอให้ผ่านจากประสบภัยน้ำท่วมให้เร็วที่สุดนะครับ ขอให้พี่น้องปลอดภัยทุกคนนะครับ ขอปิดคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ขอให้พี่ๆ ทุกคนผ่านเร็วๆ นะครับ จากประสบภัยน้ำท่วมนะครับ สวัสดีครับ ขอส่งแรงมุกแรงใจไปให้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย